MAYA ONTOur คุณผู้ชมช่วงนี้เราไปกันช่วงสกู๊ป MAYA ONTOur นะคะเราจะไปกองถ่ายละครกันค่ะ กับละครเรื่องนี้ที่ได้เคมีของหมากปริญมาประกบคู่กับโบเมลดาในละครเรื่องใต้เงาตะวันนั่นเองค่ะ มาออนทัวร์วันนี้นะคะเราจะพาไปส่องบรรยากาศในงานบวงสรวงเปิดกล้องใต้เงาตะวันนะคะ โดยผู้จัดสาวคนเก่งค่ะ คุณนกจริยาค่ะ ที่จับพระเอกนะคะนางเอกเคมีใหม่ มาประกบคู่กันก็คือหมากปริญและก็โบเมลดาค่ะ บอกเลยนะคะว่าแค่เห็นงานในวันนี้ก็สัมผัสได้ถึงเคมีที่กลมกล่อม และก็ผลงานที่น่าจับตามองแล้วละค่ะ โดยทางช่อง 3 นะคะ ก็ต้องบอกว่ามีละครช่อง 3 เรื่องไหนที่เป็นฝีมือของผู้จัดคุณนกเนี่ยบอกเลยว่าต่างก็ต้องสร้างความตื่นตาตื่นใจให้คนดูเสมอเลย ล่าสุดนะคะไม่นานมานี้ก็ได้มีการ fitting ละครเรื่องใหม่ใต้เงาตะวันค่ะ ที่สร้างขึ้นจากบทประพันธ์ยอดฮิตของนักเขียนชื่อดังปิยพรศักดิ์เกษม และก็เขียนบทโดยดนยาทรัพย์ยิ่งค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานละครที่แฟนๆต่างรอชมนะคะ เป็นการประกบคู่กันครั้งแรกของคุณหมากปริญและก็คุณโบเมลดาค่ะ จนเกิดกระแสฮือฮาไปทั่วเลยละค่ะ ด้วยเหตุนี้ค่ะผู้จัดคุณนกจริยาแห่งบริษัทเมกะเจกรุ๊ปจำกัด และก็ผู้กำกับคุณโอ๊ตวรวุฒินะคะ ก็ไม่รอช้าจัดพิธีบวงสรวงเปิดกล้องใต้เงาตะวัน ณสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 หนองแขมค่ะ โดยมีพระเอกหนุ่มคุณหมากปริญและก็นางเอกอย่างคุณโบเมลดานำทีมนักแสดงสุดคับคั่ง อาทิคุณตู่ภพธรคุณเกมสารตินะคะคุณบิ๊กวิสรุตคุณตุ๊กดวงตา คุณขวัญฤดีกลมกล่อมค่ะ คุณอันดาด้วย แล้วก็ยังมีคุณเจสก้านะคะ แล้วก็ยังมีคุณออมกรณพัฒน์ค่ะ ที่เข้าร่วมพิธีด้วยค่ะ สำหรับใต้เงาตะวันนะคะเป็นละครโรแมนติกดราม่าเข้มข้นที่เล่าถึงชีวิตของปารีนา ก็คือนางเอกในเรื่องนะคะ สาวที่เพียบพร้อมที่มีพ่อเปรียบเป็นเหมือนดวงตะวันของเขาค่ะ จนกระทั่งความตายมาพรากพ่อไปจากเธอนะคะ และก็เป็นความตายที่แฝงไปด้วยปมปริศนาที่เธอเนี่ยไม่อาจยอมรับได้ เธอจึงพยายามทำทุกวิถีทางที่จะค้นพบแล้วก็ค้นหาความจริง เพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีของพ่อกลับคืนมา แต่ทว่าความจริงเนี่ยที่เธอค้นพบนี้กลับทำให้เธอได้เรียนรู้ว่าตัวตนของคนเรานั้นก็มีหลายแง่หลายมุม ไม่ว่าจะเป็นพ่อของเธอเอง หรือว่ากรนะคะกรก็คือพระเอกในเรื่องนะคะชายหนุ่มที่ดูเสเพลรักชีวิตอิสระเหนือสิ่งใด รวมถึงการค่ะที่ในเรื่องก็รับบทโดยคุณตู่ภพธรนะคะ เป็นผู้ชายที่เปรียบเสมือนพี่ชายที่แสนดี และก็แสนสมบูรณ์แบบที่สุดในทุกด้าน จึงทำให้เธอเข้าใจว่ามนุษย์นั้นเนี่ยไม่มีใครที่จะสมบูรณ์อย่างแท้จริง และผู้กำกับอย่างคุณโอ๊ตวรวุฒิค่ะ ก็ได้บอกว่าการนำแสดงในเรื่องนี้เนี่ยก็คือความเรียวของมนุษย์ที่ไม่ขาวหมดจด หรือไม่มืดดำไปหมด แต่คนเราก็คือสีเทาที่มีมุมที่ดีและก็มุมที่ไม่ดี นอกจากนี้ก็ยังมีข้อคิดให้ผู้ชมอีกด้วย และทางผู้จัดอย่างพี่นกก็บอกแฟนๆนะคะว่าจะได้รับชมใต้เงาตะวันทางช่อง 3 กันภายในปีนี้อีกด้วยละค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องครอบครัวเป็นโรแมนติกดราม่าแล้วก็มันมีช่วงจังหวะของความรัก ที่อะไรอะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแบบสอดอยู่ด้วยทั้งเรื่อง ซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของเรื่องนี้ อย่างเช่นตัวพระนางตัวครอบครัวอะไรใดๆเนี่ยมันต้องเรียกว่ามันเป็นเรื่องรักเข้มข้นน่ะค่ะ
สนุกมากครับ จริง ๆ เรื่องนี้อ่านเป็นละครเรื่องหนึ่งที่ผมอ่านแล้วผมมีความรู้สึกโอ้โหทำไมละครมันสนุกจังเลยอ่ะคืออ่านตั้งแต่ทรีทเมนต์นะครับตั้งแต่เริ่มต้นเรามีความรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเข้มข้นมากแล้วก็ซิดมันเยอะมาก สถานการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นมาก หลังจากเรื่องสุดท้ายหายไปก็คือไปทำธุรกิจอยู่ต่างจังหวัดอยู่ 5 ปีนะครับแล้วก็กลับมาเรื่องนี้ก็ ว่าโอ้โหไฟเยอะมาก อยากทำงานแล้วก็ทำงานแล้วก็ยิ่งได้นักแสดงที่แบบว่า คือมีชื่อเสียงแล้วก็มีฝีมือด้วยเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันยิ่งทำให้เราแบบอยากทำงานแล้วก็มันขึ้นมาอีก
มันก็แหม
มันเป็นนักแสดงเนาะ
เราเป็นนักแสดงเราก็ทำได้ทุกคนรอดูเลยค่ะเรียบร้อยเรียบร้อย
อ่า
ต้อง
มาก
อ่า
บอกว่า ฉาก love scene เนี่ยบอกว่าให้โบเขินนะโบเขินเขินเขินเยอะ โบไม่เขินเลยหมากเขินแทน
เข้าขาเกินกันไปแล้วค่ะ ตอนนี้ซนมากเลยค่ะ แต่ละคนมีร้องเพลงมีอะไรกัน ในกองตอนทำงาน ซึ่งมันเป็นบรรยากาศที่ happy เนาะ
ค่ะ
ครับ
happy น้องๆเขาแบบจูนกันได้ไวมากอ่ะ
ครับ
ดูปีนี้ค่ะ เป็นใบสั่งว่าไม่ใช่
เพิ่งบวงสรวงไปนะคะเดี๋ยวจะได้ดูแล้วนะอาจจะเป็นช่วงปลายปีก็ได้นะคะน่าสนุกจริงๆพอได้ฟังเรื่องราวคร่าวๆมาเพราะฉะนั้นเคมีใหม่ที่ฉันว่าลงตัวแน่นอนสำหรับโบเมลดาและก็หมากปริญนะคะแต่ว่าจะเป็นอย่างไรต้องติดตามใต้เงาตะวันค่ะ
MAYA ON TOUR MAYA ON TOUR